ของบรรพบุรุษไว้ได้มันก็จะไม่เป็นอย่างนี้ มันไม่บูชากามารมณ์มากอย่างนี้มันจะไม่เคลิ้มไปตามความเจริญทางวัตถุสมัยใหม่มากเหมือนอย่างนี้ มันยังจะเป็นคนที่บังคับตัวเองได้บังคับจิตได้บังคับกิเลสได้ตามสมควร มันก็ยังจะน่ารักน่าดูน่าเอ็นดูไปตามเดิม เดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นยักษ์เป็นมารเป็นภูตผีปีศาจเป็นอสุรกายเป็นอะไรกันไปซะแล้วก็ไม่รู้ เต็มไปด้วยความลับที่ต้องปิดบัง ดูเถอะว่าไอ้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนี่มันมีประโยชน์อย่างไร นี่แหละคนแก่ๆทั้งนั้นที่มาช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเหล่านี้ ทำไมไม่เอาเด็กๆมาบ้างทำไมไม่เอาคนหนุ่มคนสาวมาบ้าง ให้มารับรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะทำให้เป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง มันเรียนในโรงเรียนในสถานศึกษาสมัยปัจจุบันนั้นน่ะมันไม่พอ อาตมาเรียกโดยไม่กลัวใครโกรธว่าเป็นระบบการศึกษาหมาหางด้วน มีคนโกรธมีคนคัดค้านมีคนด่าก็มีเหมือนกันนะ ระบบหมาหางด้วนการศึกษา ของโลกมันเป็นระบบนี้ ที่นี่ไทยเนี่ยมันเป็นระบบพวกประเทศเล็กมันตามก้น <laughs> มันตามก้นประเทศใหญ่ เมื่อประเทศใหญ่มันหางด้วนประเทศเล็กมันหางด้วน คำว่าหางด้วนในที่นี้คือมันเรียนแต่หนังสือให้ฉลาด แล้วก็มันเรียนรู้อาชีพชนิดที่ได้เปรียบคือเหนื่อยน้อยได้เงินมาก เท่านั้นแหละ เรียนหนังสือเฉลียวฉลาดมีปัญญาคิดเก่งโกงเก่ง แล้วมันก็รู้อาชีพชนิดที่เอาเปรียบได้มากเหนื่อยน้อยก็มีเท่านั้น มันก็เลยเป็นมนุษย์ไม่เป็นเป็นมนุษย์ไม่ถูกต้องไม่มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง มันก็บูชาเนื้อหนังบูชาเงินบูชารายได้บูชาเพศบูชากามารมณ์ มันก็ เต็มไปด้วยความเสื่อมศีลธรรม เป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นอะไรกันไปตามเรื่องที่เห็นได้ชัดโดยไม่ต้องมีใครบอกมันยิ่งขึ้นทุกที การศึกษาหมาหางด้วนมันให้ผลอย่างนี้ ที่ถ้าว่าเติมเข้ามาอีกสักอย่างหนึ่งคือว่าสอนให้รู้ธรรมะให้มีธรรมะให้รักศีลธรรมให้รู้ว่าเป็นมนุษย์กันอย่างไรจึงจะเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง นั่นแหละ มันจะช่วยได้ต้องมีการศึกษาที่สาม เรียนเรื่องเป็นมนุษย์กันอย่างไร การศึกษาที่หนึ่งเรียนหนังสือให้เฉลียวฉลาด การศึกษาที่สองรู้จักอาชีพ การศึกษาที่สามรู้จักความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ ที่จริงถ้าเป็นมนุษย์มันก็ถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นมนุษย์ มันเป็นแต่เพียงคนธรรมดาที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตนมันไม่มีความเป็นมนุษย์ เนี่ย ตายายทั้งหลายก็รู้ไว้เถิดว่าไอ้ลูกหลานมันกำลังเปลี่ยนไปอย่างนั้น รู้สึก ตัวแล้วก็ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขอบรม หรือชักจูงให้มันเข้าวัดเข้าวา ให้มาได้รับการศึกษาอบรมที่จะเป็นมนุษย์กันให้ถูกต้อง เอาอย่างปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วท่านได้หวังไว้อย่างไรท่านได้สร้างสรรค์ไว้อย่างไร เราก็ช่วยกันทำให้ตรงตามความหวัง สวดพิมพิสารนี่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยฟังกัน ถ้าตั้งใจฟังด้วยสมาธิแล้วก็จะมีประโยชน์จะเปลี่ยนแปลงนิสัยได้บ้าง ไม่มากก็น้อย คือรู้จักนึกถึงบรรพบุรุษ รู้จักมูลเหตุที่ต้องทำบุญอุทิศบรรพบุรุษในคำบรรยาย สวดพิมพิสารนั่นแหละมันมีอยู่ ถ้าตั้งใจฟังจริงๆมันก็จะครอบงำจิตใจ ได้มากทีเดียว แต่แล้วมันก็หายไป แต่ก่อนนี้พูดได้ว่าทุกวัดนะต้องมีสวดพิมพิสารถ้าทำบุญตายายนะทุกวัดนะกล้ายืนยัน แล้วค่อยๆหายไปทีละวัดสองวัดทีละวัดสองวัดเดี๋ยวนี้ได้ยินว่าไม่สวดกันเสียแล้วไม่สวดกันเสียแล้ว ที่นี่มีสวดอยู่บ้าง แต่ก็ยังใช้วิธีเปิดเทป ไม่ได้สวดโดยบุคคล ถ้าเปิดเทปแทนก็ยิ่งไม่มีใครฟังใหญ่ เพราะไม่มีใครฟังมันก็เลยสวดไม่ไหวสวดไม่ไหวก็ต้องเปิดเทปแทน ก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้บ้างว่าจะมีการสวดพิมพิสาร มีเรื่องราวว่าพระเจ้าพิมพิสารไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าจะทำอย่างไรเมื่อคิดถึงบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสแนะนำว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นก็มีการกระทำกันขึ้นมา ได้ผลคือว่ามี ลูกหลานมีจิตใจอ่อนโยนระลึกนึกถึงบรรพบุรุษ รู้ว่ามีบุญคุณ นี่เราจะต้อง รักษาไว้ ระเบียบประเพณีหรือวัฒนธรรมอันนี้ มีวันที่ระลึกนึกถึงปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วอย่างแท้จริงอย่างใจจริง จริงกันทั้งวันเลย ทั้งวันจะระลึกนึกถึงแต่ปู่ย่าตายาย นั่นก็สรุปความว่าจะทำอะไรทุกอย่างที่เป็นที่พอใจแก่ปู่ย่าตายาย ตั้งแต่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้แล้วก็รักษาอะไรอะไรต่างๆที่ปู่ย่าตายายได้สร้างสรรค์ไว้ ที่เป็นประโยชน์เป็นผลดีแก่มนุษย์เรา นี่ ชวนเด็กๆให้มันมากันบ้างนะ ว่าตายายมีบุญคุณ ทุกคนน่ะมันเป็นหนี้บุญคุณตายาย บอกเด็กๆให้รู้ว่าเป็นหนี้อย่างไร มันเป็นหนี้ตายายเพราะว่ามันเกิดเองไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดจากโพรงไม้หรือไม่ได้เกิดจากอะไรล้วนแต่เกิดมาจากบิดามารดาปู่ย่าตายาย เป็นอันว่าเขาให้ชีวิตมา ให้ของมีค่าที่สุดคือชีวิต แล้วยังให้ความรู้ ที่ดีที่มีประโยชน์ทุกอย่างทุกประการ ให้ทารกนั่นนะมันรู้จักทำอะไรถูกต้องดีขึ้นตามลำดับตามลำดับจนเป็นเนื้อเป็นตัว เป็นฝั่งเป็นฝา ยังให้มรดกอีก นี่เขาให้นึกถึงพระคุณของปู่ย่าตายายกันอย่างนี้ ผู้ใหญ่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างและเด็กๆก็จะได้ทำตาม นั่นก็ควรจะบอกกันวันนี้บอกที่วัดนี่ก็ได้บอกที่บ้านก็ได้ว่า ปู่ย่าตายายมีพระคุณแก่เราอย่างไรลูกเด็กๆลูก เล็กๆเนี่ยมันจะได้รู้มันจะได้เข้าใจมันจะได้ตั้งต้นถูกต้อง มันจะได้ รักษา สิ่งที่มีประโยชน์แก่จิตใจอันนี้เอาไว้ ปีหนึ่งทำสักหนหนึ่งสองหนนี่มันไม่ใช่มากมายอะไร ไม่ได้เสียหายไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่ได้รับประโยชน์เกินค่า แต่เพียงปีละวันสองวันก็ยังเอาไว้ไม่ได้อย่างนี้จะว่าอย่างไงการ มันก็สูญหายไป ไอ้คนเราก็เลยกลายสภาพเป็นอย่างไรไปเป็นอย่างอื่นไปคือไม่กตัญญูกตเวที ไม่เคารพ ใน ความเป็นคนกตัญญูกตเวที แล้วมันก็กลายเป็นคนคดโกงไม่ซื่อสัตย์เพราะมันไม่กตัญญูมันก็ไม่ซื่อสัตย์ เพราะไม่กตัญญูมันก็ไม่รักษาไอ้สิ่งดีงามที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์เอาไว้ให้ แล้วมันเป็นอย่างไร มันก็จะต้องวุ่นวายไปตามแบบ สมัยปัจจุบัน เอาละเป็นอันว่านี่เป็นประโยชน์ ส่วน พื้นฐาน ประโยชน์ส่วนโลกียะ คือทำให้ เกิด การอบรมที่ดีมีจิตใจที่ดี เพื่อเป็นวัฒนธรรมที่ดีเพื่ออยู่กันเป็นผาสุขนี่เรียกว่าประโยชน์อย่างเป็นโลกียะ อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้จะพูดเรื่องที่สองหรืออย่างที่สองคือประโยชน์อย่างสูงสุดขึ้นไปเป็นปรมัตถะ